โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง ปลามันบืนบ้าเหรอ มันบืนเป็นแพเลยพี่น้องปลาบืนเป็นแพเลยมาเบิ่งมาเบิ่งปลาเขียงน้อย มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ยังไงพี่ลูกแล้ว บืนขึ้นมาเนาะนี่เนาะ มันบืนหำแล้ว โอ้ยปลาบืนพี่น้องแล้วมันล่มเนาะมันล่มมันล่ม มันล่มอุ้ย มันบืนเนาะ มันบืนปลาบืนพี่น้องมันล่มพอจะล่มว่อยว่อยปลากระบืนเลยไหมค่ะถ้าเบิ่งเด้อนี่ถ้าเบิ่งเด้อน้ำมูลนี่เต็มหมดเลยเลยนี่ควายเบิ่งเด้อซุปีนี่จะเต็มหมดเลยเด้อพี่น้อง ซุปีนี่เต็มหมดเลยเด้อพี่น้อง เนาะ โอ้ยแล้วลูกเรา เอ้ย บืนขึ้นมาจนมันสิตายเนาะ พี่น้องเราเด้อเด้อเด้อยืนขึ้นมาคุณน่ะ คุณน่ะ อีปาด บืนขึ้นมาจากไหนนี่ เบิ่งแม่มันบืนต้องบืนขึ้นมานี่ต้องเฮ็ดหลุมหม่องนี้เลยนี่พี่น้องคันเฮ็ดหลุมปลานี่เฮ็ดเอาใส่ไหแหมค่ะเอาใส่ไหนี่อยู่เลยนี่คันปลาน้ำออกปลาก็บืนขึ้นมาพี่น้อง ปลาเข็งตอนนี้กำลังมันเลยค่ะเนี่ยมันบืนขึ้นมาพี่น้องมื้อวานนี่มื้อวานก็ได้ไปกับตาหน่อยนึงค่ะมันบืนปลามันบืนขึ้นมาเสียแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยนี่เห็นบ่นี่ มันบืน ปลาบืนเลยพี่น้อง อุ้ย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  ได้ เดี๋ยว น้ำมันเบิ่งอุ้ยหำแล้วโตบ่ไงเลยมึงโตบ่ไงเลยพี่น้องเหรอเรา ปลามันยังแห้งเลยเด้อพี่น้องปลา ปลาคอเนาะคันเฮาบ่เห็นเนาะมันชวนกันบืนเนาะอุ้ย